ขอเจริญพร มื้อนี้พระอาจารย์จะมาสอนวิธีเดินจงกรมเด้อ การเดินจงกรมนั้นก็คือเป็นบุญอันหนึ่งที่เกิดจากการฝึกเกลาจิตใจให้มีความอดทน ให้มีสติเนาะ ก่อนเดินจงกรมให้มีคำอธิษฐานอีกเด้ แล้วก็ประนมมือขึ้น เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ พุทโธ แล้วก็เอามือวางไว้นี่สิเด้อ เอามือวางไว้นี่แล้วก็เฮ็ดนี่ แล้วก็เดินก้าวขาขวาก่อน ซ้าย ขวา ซ้าย กำหนดในใจให้พุทโธ พุทโธ พุทโธในใจเด้อ นี่กำหนดพุทโธ พุทโธอยู่ในใจเนาะ แล้วก็บ่ให้เบิ่งไปทางหน้าไกลปานใด แล้วก็ประมาณ 2 เมตร ประมาณเมตร 2 เมตรนี่แหละ คือแบบเขาเอิ้นว่าบ่ให้เบิ่งไปข้างหน้าไกล แล้วก็บ่ให้เบิ่งจังซี้ ประมาณเมตร 2 เมตรนี่แหละ การเดินจงกรมนะ ภาวนาไปเรื่อยๆ ขวา ซ้าย ขวา หรือว่ากำหนดพุทโธ พุทโธ เวลาเดินไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮาก็หัน เวลาหันเฮาก็ต้องกลับทางขวาเด้ กลับทางขวานี่ ภาวนาไปเรื่อยๆ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ นี่ พอนั้นก็เสร็จเรียบร้อย พอได้เวลาปุ๊บ เฮาก็ได้เคาะระฆังแก้ง หรือว่าเวลานั้นเฮาก็ประนมมือขึ้น แผ่เมตตาอีก เพราะว่าเฮามีบุญมีกุศลแล้วเนาะ เฮาก็ต้องแผ่เมตตาเด้ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเทอญ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็ นี่ อันนี้ก็คือเป็นการภาวนาอีกแบบวิธีเดินจงกรมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพ่อออกแม่ออกผู้ใดอยากจะเฮียนการสวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรม ภาวนากับพระอาจารย์ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้ามีเวลาพระอาจารย์จะเปิดคอร์ส เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพ่อออกแม่ออกผู้ใดสนใจในการเฮียนแบบนั่งสมาธิภาวนา สวดมนต์ภาวนาเนาะ เดี๋ยวพระอาจารย์มีโอกาสมีเวลา พระอาจารย์จะเปิดสอนการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆ ผู้หญิงก็เฮ็ดได้ ผู้ชายก็เฮ็ดได้ เด็กน้อยผู้ใหญ่เฮ็ดได้ ผู้ที่แบบมีเวลาน้อยก็เฮ็ดได้แบบง่ายๆ พระอาจารย์จะสอนง่ายๆเนาะ แบบว่าอยู่กับปัจจุบัน แบบบ่เครียด บ่เข่ง บ่ตึง บ่ยาน มัชฌิมาปฏิปทาสายกลางเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อ เพื่อพระอาจารย์ได้เปิดคอร์สการสอนนั่งสมาธิภาวนาเนาะ สาธุเจริญพร